สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในขณะที่ชีวิตมีปัญหา เราเองจะอยู่เพียงแต่กับปัญหาของตัวเอง หรือเราพร้อมจะเดินตามการทรงนำของพระเจ้าที่นำเราไปแก้ปัญหาของคนอื่นด้วย ทั้งๆที่ปัญหาของตัวเองนั้นใหญ่กว่า และยังไม่จบ แถมยังโดนผู้ตามคัดค้าน เป็นเราเราจะทำอย่างไรครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 1 และ 2 พวกเขาบอกดาวิดว่า ดูสิ พวกฟิลิสเตียกำลังรบเมืองเคอีราอยู่ และปล้นเอาข้าวที่ลาน ดาวิดจึงทูลถามพระยาเวห์ว่า ควรที่ข้าพระองค์จะไปต่อสู้กับคนฟิลิสเตียเหล่านี้หรือไม่ และพระยาเวห์ตรัสกับดาวิดว่า จงไปต่อสู้พวกฟิลิสเตียและช่วยกู้เมืองเคอีราไว้ พี่น้องครับ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันของชีวิต ดาวิดเองก็เป็นที่พึ่งของคนที่ไม่มีทางไปถึง 400 คน ตอนนี้ยังมีคนต้องการความช่วยเหลืออีกนะครับ สิ่งที่ดาวิดทำคือทูลถามพระเจ้าว่าจะทำอย่างไรดี เมื่อพระเจ้าบอกดาวิดเขาก็พร้อมเชื่อฟัง แต่ปัญหาคือผู้ตามคัดค้านไม่อยากไป พวกเขาบอกว่าแค่ต้องหนีและหลบซ่อนตัวนี้ยังไม่พออีกหรอ นั่นเพราะว่าการออกไปปกป้องผู้คนจะต้องออกจากที่ซ่อน แล้วอันตรายถึงชีวิตก็จะตามมา สิ่งที่ดาวิดทำคือกลับไปหาพระเจ้า เพื่อรับการยืนยันจากพระเจ้าอีกครั้งนะครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 4 แล้วดาวิดก็ทูลถามพระยาเวห์อีก และพระเจ้าตรัสตอบท่านว่า จงลุกขึ้นลงไปยังเคอีราเถิด เพราะเราจะมอบพวกฟิลิสเตียไว้ในมือของเจ้า พี่น้องครับ เป็นเราจะยอมตามคำค้านของผู้ตาม หรือจะเดินหน้าตามคำสั่งของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้เราเลือกแบบดาวิดที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเสมอนะครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 5 และดาวิดกับพวกของท่านก็ไปยังเคอีลาต่อสู้กับพวกฟิลิสเตีย นำเอาฝูงปศุสัตว์ของพวกเขาไป และทำให้พวกเขาสูญเสียมาก ดังนั้นดาวิดก็ได้ช่วยกู้ชาวเมืองเคอีลาไว้ พี่น้องครับ ขอให้บทเรียนนี้จะนำให้เรามั่นใจในการนำของพระเจ้า แม้ว่าจะเกิดเสียงคัดค้านจากผู้ตาม ตรงนี้ให้เราขอสติปัญญาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานคำพูดที่ให้กำลังใจผู้ตามที่จะพร้อมเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า แล้วก็ไปด้วยกัน เพื่อทุกคนจะได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเพื่อทุกคนจะได้รับพระพรและเป็นพระพรความสุขไปถึงผู้คนที่กำลังอยู่ในความลำบาก พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะยอมตามพระเจ้ามากกว่าเสียงคัดค้านของผู้ตาม แต่ยังไงเราต้องไม่ลืมความรู้สึกของผู้ตามด้วยนะครับ เพื่อทีมของเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการไปรับพร และในการเป็นพรต่อทุกคนนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา หลายครั้งเราไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักพระองค์และยำเกรงพระองค์ด้วยสุดใจ ที่จะเชื่อฟังพระองค์ทุกประการ แม้ว่าในบางครั้งอาจจะมีเสียงคัดค้านจากผู้ตาม แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราจะมีคำพูดที่กำลังใจเขา เพื่อเขาจะเชื่อฟังพระองค์และเขาจะมีใจกล้าหาญอดทนต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ เพื่อเราทั้งหลายจะรับพระพรความสุขจากพระองค์และที่สำคัญเพื่อจะเป็นพรต่อทุกคนที่กำลังอยู่ในความลำบาก ที่พระเจ้าจะใช้เราไปช่วยเหลือเขา ขอทรงโปรดเมตตานำเราที่เราจะไว้วางใจในพระองค์เสมอ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นผลดีสำหรับเรา ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ